ที่ไหนพี่ ของผม
โชว์แมวน้ำที่เขาดินนะครับ
<laughs> มา
ค่าเข้าชมเด็ก10 บาท
นะ 8ห่วงครูฝึกเอาวางไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาดูน้องติ๊กกระโดดห่วงแรกก่อนโอเคนะครับเอาละครับพี่ครับห่วงแรกครับเอาละครับน้องติ๊กขึ้นมาตั้งหลักแล้วห่วงแรกจะผ่านหรือไม่พร้อมแล้วเตรียมตัว1 2 3ห่วงแรกกระโดดรอดห่วงนะสมยหสบายมากอย่าห่วงนะครับเอาละครับของจริงครับท่านผู้ชมครับดูซิว่าแมวน้ำน้องติ๊กของเราจะโดดได้ไหมถ้าน้องติ๊กกระโดดไม่พ้นท่านผู้ชมครับครูฝึกน้องติ๊กเตรียมตัวตกน้ำได้เลยนะครับโดนชนกันดินะ มาจะชลบุรีหรือว่าราชบุรีนะมาพร้อมแล้ว1 2 3กระโดดรอดห่วงนี่ นะอีกสักรอบได้ไหมแถมให้ก่อนนะ มาอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบท่านผู้ชมครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยากถ่ายรูปเก็บไว้ยกกล้องขึ้นมาจับภาพที่ครูฝึกท่านนี้ได้เลยนะอาจจะได้ภาพครูฝึกตกน้ำรอบนี้พร้อมแล้วเตรียมตัว1 2 3กระโดดรอดห่วงนี้ยอดเยี่ยม3 รอบ